สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้พาทุกคนมาชม สวนป่านะครับในช่วงหน้าแล้ง วันนี้ก็วันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมนะครับ ว่าสวนป่าที่เราปลูกไว้จะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้รุ่นแรกที่เราปลูกครับก็ เมื่อปี หกหนึ่งครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นยางนานะเพราะว่า ส่วนนี้มันจะอยู่ที่ลุ่มครับนะติดทุ่งนา เราก็เลยปลูกยางนานะครับนี่ แต่ก็ปรากฏว่ายางนาก็ตายเยอะเลยนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นที่ลุ่ม แต่ดินตรงนี้มันจะเป็นดินทรายแล้วก็แล้งนะครับเราไม่มีระบบน้ำนี่ครับเราเลยมาดูกันว่ายางนาที่เราปลูกเมื่อปีหกหนึ่ง จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณหกปีนะครับเกือบหกปีแล้ว นี่คือต้นยางนาครับรุ่นแรกนี่นะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับต้นมันจะไม่ค่อยโตนะครับเห็นไหมครับนี่ นี่ก็เช่นกันต้นหนึ่งเหมือนกันครับเนี่ย จะสังเกตว่านะครับยางนาที่เราปลูกไว้นะครับมันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับคือ ถ้าพูดถึงต้นยางนาอายุหกปี ถ้าปลูกในที่ลุ่มนะครับ มันจะ ต้นต้นโตกว่านี้นะครับแต่จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเล็กมากนะครับ นี่ครับเยอะเลยครับถึงถึงแม้ว่ามันจะไม่ตาย แต่มันก็จะไม่ค่อยโตนะครับก็คือยางนาที่เราปลูก ในพื้นที่แห้งแล้งนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่า ถ้าเราปลูกต้นไม้ไม่เหมาะกับ สภาพพื้นที่นะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยโตนะครับเนี่ยต้นเล็กๆเองครับอันนี้อายุหกปีนะครับเนี่ยตอนนี้ นี่หกปีนะครับ ส่วนนี้จะปลูกยางนาเยอะเลยนะครับปลูกไว้ตอนนั้นเป็นร้อยต้นเลยนะครับ ปลูกไว้ประมาณร้อยต้นเหลืออยู่ประมาณสักยี่สิบต้นนะครับ ที่สำคัญคือมันไม่ค่อยโตด้วยนะครับยางนาเยอะเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของต้นยางนานะครับอายุหกปีนะครับ นี่ ต่อมานะครับเราก็เจอว่าต้นยางนามันอาจจะไม่เหมาะกับที่แถวนี้นะครับมันไม่ค่อยโต เราก็เลยเปลี่ยนเอาต้นอื่นมาปลูกแซมนะครับ ต้นที่ปลูกแซมก็จะมีต้นพะยูงครับเนี่ยพะยูง ต้นพะยูงนี้จะปลูกประมาณปีอ่า หก หกสองนะครับหกสองนี่ครับพะยูงหกสองนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นประดู่นะครับเนี่ยประดู่ป่า อ่าประดู่ป่าก็ปลูกปีหกสามนะครับหกสาม แล้วก็ตรงไหนที่มัน ว่างๆเราก็เอามาปลูกแซมไปเรื่อยนะครับ โซนนี้ก็จะมีหลายหลายต้นเลยนะครับมีทั้งประดู่อันนี้ต้นประดู่นะครับ อันนี้คือประดู่ อันนี้คือต้นแดงครับต้นแดงก็โตดีนะครับเนี่ยต้นแดงโตดีมากนะครับ จะสังเกตว่าโซนนี้นะครับมันก็จะมีต้นไม้ที่หลากหลายนะครับเพราะว่า ตอนแรกเราปลูกยางนาหมดเลยนะครับยางนามันไม่ตายางนามันไม่ค่อยโตครับแล้วมันก็ตายเยอะ เราก็เอาไม้อื่นมาปลูกแซมครับอันนี้จะเป็นต้นแดงครับต้นแดงก็สวยดีนะครับเนี่ย นี่ อันนี้ก็จะเป็นพะยูงนะครับ โซนนี้จะหลากหลายมากเลยนะครับนี่ครับต้นแดงอันนี้คือต้นแดง ครับต้นแดงครับ ต้นแดงนี้ก็เป็นไม้อีกชนิดนึงที่น่าปลูกครับคือมันเป็นต้นไม้ที่ ทรงสวยนะครับเนี่ยทรงมันจะสวยดีต้นสูงตรงดีมากเลยนะครับนี่คือต้นแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประดูนะครับเนี่ยประดูป่า เยอะแล้วครับโซนนี้ก็คะกันนะครับมีทั้ง ประดูมีทั้งต้นแดงครับอันนี้เป็นต้นน้อยหน่านะเราก็เอามาปลูกแซมไว้นะครับเนี่ย ส่วนตรงนี้พาคนมาชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นยางนา ที่โตที่สุดนะครับนี่ครับ ถามว่าทำไมมันถึงโตที่สุดในส่วนเราครับปัจจัยแรกก็คือหนึ่ง คือเราได้ตัดแต่งกิ่งนะครับเนี่ยจะสังเกตว่า อพอเราตัดแต่งกิ่งออก ต้นมันก็จะสูงตรงนะครับเนี่ยนี่คือยางนาอายุ หกปีนะครับเนี่ยยางนาหกปีครับ ต้นใหญ่นะครับต้นอ้วน ลำต้นก็น่าจะประมาณห้านิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วเห็นไหมครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นต้นยางนาเช่นกัน อันนี้เป็นรุ่นแรกของสวนเลยครับเนี่ยปลูกเมื่อปีหกหนึ่ง ยางนาปลูกปีหกหนึ่งเห็นไหมครับ ต้นสูงตรงดีนะครับ ส่วนนี้เป็น พะยูง พะยูงนี้ปลูกเมื่อปีหกสองครับคือปลูกแซมนะครับ แถวนี้ทั้งหมดเลยครับจะปลูกปีหกสองอันนี้จะเป็นพะยูงพะยูงเห็นไหมครับ ปลูกปีหกสองครับ อันนี้จะเป็นประดู่ป่า ประดู่ป่าก็ทรงสวยเหมือนกันนะครับนี่ครับประดู่ป่า ต่อไปเป็นพะยูงนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ แถวนี้เป็นแถวที่เราเอามาปลูกแซมนะครับ ยางนามันไม่ค่อยโตเราเลยเอาพะยูงมาปลูกแซมพะยูงประดู่มาปลูกแซมก็ปรากฏว่า พะยูงกับประดู่ป่า โตดีมากเลยครับ นี่ครับ